เอาล่ะ การเดินทางข้ามเวลาเป็นเรื่องจริง อันที่จริง ตอนนี้คุณก็กำลังเดินทางไปสู่อนาคตอยู่ คุณจะก้าวไปสู่อนาคตทุกๆหนึ่งวินาทีของวิดีโอนี้ <laughs> แต่มีคนคนหนึ่งบนโลกที่สามารถเดินทางข้ามเวลาไปยังอนาคตที่ไกลกว่าปัจจุบันได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาที และนั่นก็ไม่ใช่ขีดจำกัด เชิญพบกับเซอร์เกย์ คริคาลอฟ เขาเป็นนักบินอวกาศที่ใช้เวลา แปดร้อยสาม วัน เก้า ชั่วโมง สามสิบเก้า นาที บนสถานีอวกาศนานาชาติ ซึ่งนั่นคือกุญแจสำคัญในการเดินทางข้ามเวลาของเขา ประเด็นอยู่ที่วัตถุสองชิ้น ชิ้นหนึ่งหยุดนิ่งและอีกชิ้นเคลื่อนที่ การไหลเวียนของเวลาจึงต่างกัน นั่นคือถ้าเรายึดโลกของเราเป็นวัตถุหนึ่งชิ้น และสถานีอวกาศนานาชาติเป็นวัตถุอีกหนึ่งชิ้น เวลาบนโลกและบนสถานีอวกาศนานาชาติจะแตกต่างกัน แต่นี่ก็ไม่เพียงพอที่จะส่งผลต่อเวลาอย่างมีนัยสำคัญ เราต้องดูที่แรงโน้มถ่วงด้วย ยิ่งวัตถุมีขนาดใหญ่ แรงโน้มถ่วงของวัตถุก็จะยิ่งแรงขึ้น ตัวอย่างเช่น บนดวงจันทร์ คุณสามารถกระโดดได้สูงขึ้น และยกวัตถุที่หนักกว่าบนโลกได้ เนื่องจากดวงจันทร์มีน้ำหนักเบา แต่บนดาวพฤหัสบดี คุณแทบจะยืนด้วยเท้าไม่ได้เลย เพราะมันหนักและแรงโน้มถ่วงของมันก็แข็งแรงกว่าหลายเท่า แรงโน้มถ่วงทำให้กาลอวกาศโค้งงอ คุณสามารถลองนึกถึงภาพแทรมโพลิน หรือแผ่นยืดดู ตราบใดที่ไม่มีอะไรอยู่บนนั้น กาลอวกาศจะเท่ากัน และเวลาก็จะเท่ากันทุกจุดด้วย แต่หากคุณวางของหนักไว้ตรงนั้น คุณจะเห็นหลุมก่อตัวอยู่ที่นั่น ทีนี้ลองนึกภาพว่า คุณวางวัตถุที่มีน้ำหนักมาก เช่นโลก ไว้ตรงกลางแผ่นดู โดยโลกของเรานั้นมีน้ำหนัก หก ตัน บวกศูนย์อีก ยี่สิบเอ็ด ตัว มันจะทำให้แผ่นยืดของเราโค้งงอมาก จนเวลาไปอยู่รวมกันตรงกลาง มากกว่าไปอยู่ตรงที่ที่กาลอวกาศแบนราบ ยิ่งวัตถุหนักเท่าไหร่ ก็จะยิ่งโค้งงอมากขึ้น และเวลาที่นั่นจะช้าลงด้วย อย่างเช่น เมื่ออยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ เวลาจะช้ากว่าบนโลกของเราด้วยซ้ำ เพราะมันหนักกว่า สามแสน เท่า หรือเมื่อพูดถึงหลุมดำ แม้แต่แห่งเล็กๆ ก็มีน้ำหนักมากกว่าดวงอาทิตย์ถึงหลายสิบหรือหลายร้อยเท่า และหลุมดำที่มีมวลมหาศาลนั้น หนักกว่าหลายร้อย หลายพันเท่าเลยทีเดียว พวกมันจะทำให้กาลอวกาศโค้งงออย่างมาก จนทำให้เวลาที่อยู่ใกล้พวกมันนั้น แทบจะหยุดลง ดังนั้น เซอร์เกย์ คริคาลอฟ ฮีโร่ของเรา จึงใช้วิธีการนี้เดินทางข้ามเวลา เขาไม่ได้อยู่ในความลึกของกระแสห้วงเวลานี้ แต่อยู่ในสถานีอวกาศนานาชาติ มันเป็นจุดที่อยู่ในกาลอวกาศที่ความบิดเบี้ยวไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น และสำหรับเขา เวลาที่นั่นเร็วกว่าบนโลกเล็กน้อย และถ้าคุณใช้เวลาอยู่ที่นั่นมากพอ คุณจะค่อยๆ ตามทันผู้คนบนโลกได้ ซึ่งจริงๆแล้ว เซอร์เก้สามารถไปได้ไกลกว่านี้มาก แต่กฎทางฟิสิกส์อีกข้อหนึ่งทำให้เขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ทุกอย่างเกี่ยวกับความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพื้นที่และเวลา หากคุณยืนอยู่ คุณจะทำให้เวลาเคลื่อนที่เท่านั้น แต่ถ้าคุณวิ่งไปข้างหน้า คุณจะเคลื่อนที่ทั้งเวลาและพื้นที่ ยิ่งคุณวิ่งผ่านพื้นที่ได้เร็วเท่าไหร่ เวลาก็จะยิ่งช้าลงเท่านั้น สถานีอวกาศนานาชาติเดินทางรอบโลกด้วยความเร็ว เจ็ดจุดหกหก กิโลเมตรต่อวินาที ความเร็วนี้ทำให้การเคลื่อนไหวของเซอร์เก้ช้าลงตามกาลเวลา ดังนั้น ในเวลากว่า สอง ปีบนสถานีอวกาศนานาชาติ เขาเดินทางด้วยเวลาเพียง ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีเท่านั้น ดังนั้นนี่คือวิธีการเดินทางข้ามเวลาสำหรับคุณ พาเพื่อนของคุณไปนั่งที่โต๊ะ และส่งนาฬิกาให้พวกเขาเรือนหนึ่ง จากนั้นใส่นาฬิกาที่แขนของคุณอีกเรือน แล้วเริ่มวิ่งไปรอบๆโต๊ะ หากคุณวิ่งเร็วและนานพอ คุณจะสังเกตได้ว่าเวลาบนนาฬิกาของคุณและของเพื่อนต่างกันอย่างไร เยี่ยม คุณได้เดินทางผ่านกาลเวลาแล้ว แต่ยังมีวิธีอื่นในการไปสู่อนาคตด้วย สำหรับวิธีแรก คุณจะต้องไปที่หลุมดำ ซึ่งหลุมดำแห่งที่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างจากระบบสุริยะของเราเพียง หนึ่งพัน ปีแสงเท่านั้นเอง คุณกระโดดเข้าไปในยานอวกาศที่เร็วกว่าแสง และไปถึงที่นั่น คุณไปที่สุดขอบของขอบฟ้าเหตุการณ์โดยต้องบินให้ใกล้ศูนย์กลางของมันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ที่นี่ กาลอวกาศถูกบิดเบี้ยวอย่างมาก จนหนึ่งวินาทีสามารถเท่ากับหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนบนโลกได้เลย เอาล่ะ รอที่นี่สักแป๊บหนึ่งนะ ทีนี้เปิด Hyperdrive อีกครั้ง และบินกลับไป แน่นอนว่าคุณจะต้องระวังตัวให้ดีเลยล่ะ หลุมดำนั้นหนักมากจนไม่มีสิ่งใดสามารถหลบหนีจากแรงดึงดูดของมันได้ แม้แต่แสงซึ่งเป็นสิ่งที่เร็วที่สุดในจักรวาลก็ไม่สามารถหนีจากอ้อมกอดของหลุมดำได้ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณ และคุณก็อยู่บนโลกที่เป็นบ้านเกิดของคุณแล้ว ว้าว ในขณะที่คุณไม่อยู่ บนโลกก็ได้ผ่านไปหลายสิบปีแล้ว ที่นี่มีทั้งรถยนต์บินได้ หุ่นยนต์ และโฮโลแกรมอยู่ทุกหนทุกแห่ง อีกทางเลือกหนึ่งคือการเดินทางด้วยความเร็วแสง คุณและเพื่อนของคุณกำลังยืนอยู่ตรงเส้นเริ่มต้นที่สนามกีฬา และคุณคนใดคนหนึ่งมีนาฬิกาจับเวลา กดเริ่มเลย คุณวิ่งด้วยความเร็วแสง รอบโลกสักสองสามรอบ และหยุดจับเวลาเมื่อถึงเส้นชัย เวลาบนนาฬิกาที่คุณใส่วิ่งนั้น จะน้อยกว่าเวลาบนนาฬิกาของเพื่อนคุณที่ยืนอยู่เฉยๆ แต่มันมีสิ่งที่เรียกว่าปฏิทัศน์ฝาแฝดที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงใช้สมองอย่างหนักกับมัน มันเกี่ยวกับสิ่งที่จะใช้เป็นจุดอ้างอิง ถ้าศูนย์กลางของระบบพิกัดคือคนที่ยืนนิ่งๆ และอีกคนกำลังวิ่งด้วยความเร็วแสง ถ้าเป็นแบบนั้นนาฬิกาของนักวิ่งจะช้าลงหลังจากวิ่ง ที่เป็นแบบนี้เพราะไม่เพียงพวกเขาเคลื่อนผ่านเวลา แต่ยังเคลื่อนผ่านพื้นที่อีกด้วย คุณจำได้ใช่ไหม แต่ถ้าคุณใช้นักวิ่งเป็นจุดอ้างอิง แสดงว่าคนที่อยู่นิ่งๆ จะอยู่ภายใต้การเคลื่อนที่เมื่อเทียบกัน และจากนั้นนาฬิกาของคนที่หยุดนิ่งจะตามมาทีหลัง ดังนั้นผลการทดลองของนาฬิกาผู้ชายทั้งสองคน ทั้งนักวิ่งและคนที่ยืนนิ่งๆ จะแสดงเวลาเดียวกัน และนี่คือปฏิทัศน์ฝาแฝด อีกหนึ่งวิธีการในการโกงกฎของฟิสิกส์ และหยุดการไหลเวียนของเวลา คือการ planking แล้วเวลาก็จะหยุดให้คุณเอง โอเค ผมล้อเล่น สมมุติว่าการเดินทางย้อนเวลาเป็นไปได้ มันจะมีปัญหาและความขัดแย้งมากมาย อย่างเช่น เวลาเที่ยง คุณมีส่วนร่วมในการสร้าง Time Machine เวลาเที่ยงครึ่ง คุณสร้างเสร็จ จากนั้นบ่ายโมง คุณก็เข้าไปในนั้นเพื่อจุดประสงค์เดียว คือป้องกันไม่ให้คุณสร้าง Time Machine ด้วยตัวเอง จากนั้นคุณย้อนเวลากลับไปตอนเที่ยง ยี่สิบ ตอนที่ Time Machine ใกล้สร้างเสร็จ และทำลายบางอย่างของ Time Machine เพื่อไม่ให้มันเริ่มต้นสร้างขึ้นได้ แต่ถ้าคุณเวอร์ชันอายุน้อยกว่า ไม่สามารถสร้าง Time Machine ได้ คุณก็ไม่มีทางกลับไปยังอดีตได้ ใช่ไหมล่ะ หรือถ้าคุณสร้าง Time Machine และย้อนเวลากลับไปหาพ่อตอนที่เขาเดทกับแม่คุณ คุณทำลายเดทของพวกเขา และพวกเขาก็เลิกกัน ในกรณีนี้ คุณก็คงไม่ได้เกิดมาแน่ๆ แต่ถ้าคุณไม่ได้เกิดมา คุณก็จะไม่มีทางสร้าง Time Machine และย้อนกลับไปเพื่อทำลายเดทของพ่อคุณ และก็จะไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางการเกิดของคุณได้ อืม สิ่งต่างๆเริ่มซับซ้อนเกินไปแล้วนะเนี่ย โอเค มีวิธีที่ง่ายกว่านี้ในการเดินทางข้ามเวลา อย่างเช่น ชีววิทยาไงล่ะ ผมกำลังพูดถึงการแช่แข็งน่ะนะ หากคุณแช่แข็งร่างกายของคุณ คุณจะก้าวผ่านเวลาไปพร้อมกับเวลาที่เหลือของโลก แต่คุณจะหลับตลอดเวลานะ และเมื่อคุณตื่นขึ้นมาคุณจะอยู่ในอนาคต อย่างไรก็ตาม สัตว์ที่จำศีลในฤดูหนาว เช่นหมี ก็เป็นนักเดินทางข้ามเวลาเหมือนกัน พวกมันข้ามฤดูหนาวที่หิวโหยนะสิ แต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่ง เมื่อเราแข็ง น้ำในเซลล์และเนื้อเยื่อของเราจะเปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง และด้วยเหตุนี้ จะเกิดอาการรู้สึกขาดน้ำเหมือนอยู่ในทะเลทราย สิ่งนี้สามารถหลีกเลี่ยงได้โดยการใช้สารเคมีป้องกัน แต่ส่วนที่ยากที่สุดคือการตื่นจากการหลับไปนานๆ นักวิทยาศาสตร์ของเราไม่สามารถคลายร่างจากการแข็งได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นสำหรับตอนนี้ การแช่แข็งร่างกายของคุณเป็นเสมือนตั๋วเที่ยวเดียว แต่เราก็หวังว่านักวิทยาศาสตร์ในอนาคตจะหาวิธีหลีกเลี่ยงการทำลายเซลล์และเนื้อเยื่อได้ จากนั้นพวกเขาจะเปิดตู้เย็นที่มีผู้คนอยู่ในนั้น และปลุกกลุ่มนักเดินทางข้ามเวลาให้ตื่นขึ้นมา และนั่นก็เป็นการผจญภัยที่ราคาแพงสุดๆเลยล่ะ การแช่แข็งทั้งตัวอาจจะมีราคาถึง สองแสน เหรียญหรือมากกว่านั้น แต่หลายคนเชื่อว่าการเดินทางข้ามเวลาเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงอยู่แล้ว และบางครั้งนักเดินทางก็ถูกถ่ายภาพติด หรือถ่ายวิดีโอติดด้วย อย่างเช่นภาพถ่ายนี้เมื่อในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในภาพมีชายในชุดสูทและผู้หญิงสวมหมวกดูหรูหรา และท่ามกลางพวกเขาก็มีผู้ชายที่สวมแว่นตาล้ำยุคและเสื้อฮู้ด หรือวิดีโอนี้ที่คุณสามารถเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เบื้องหลังกำลังคุยโทรศัพท์มือถืออยู่ หู นี่เป็นช่วงประมาณหนึ่งศตวรรษที่แล้ว และในตอนนั้นไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าโทรศัพท์มือถือคืออะไร ข้อเท็จจริงเหล่านี้สามารถอธิบายได้อย่างง่ายๆเลย ชายในภาพสวมแว่นตาที่ผลิตขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ซึ่งเสื้อยืดและเสื้อฮู้ดนั้นมีอยู่แล้วในเวลานั้น และผู้หญิงที่กำลังคุยโทรศัพท์มือถือ ก็กำลังถืออะคูสติคอนอยู่ในมือ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องช่วยฟังชนิดหนึ่ง และเป็นชนิดแรกๆที่ทำออกมา ดังนั้นเราสามารถพูดได้อย่างแน่นอนว่าการเดินทางข้ามเวลายังคงเป็นเพียงความฝันสำหรับทุกคน ยกเว้นเซอร์เกย์คริคาลอฟ ผู้ซึ่งสามารถลวงกฎฟิสิกส์และนำหน้าทุกคนบนโลกนี้ไป ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีได้